คุณยายจิตนะห่อสดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่
ห่อสดๆหอนๆ
นี่ ข้าวเหนียวปิ้งครับ มื้อนี้ข้าวเหนียวปิ้งนี่ อันนี้รสเอ้ย
อันนี้ไส้เผือกไส้เผือกไส้เผือกจ้า
อันนี้ไส้หยังยาย ไส้เผือก อ๋อไส้เผือกเนาะ
ไส้เผือก ไส้เผือกไส้กล้วยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านตอนเช้าวัน อังคารนะครับ วันนี้ก็แอดมิน ตื่นสายนะครับนี่ บรรดา FC เป็นไงฮะตื่นสายกันไหมครับ แต่วันนี้แอดมินตื่นสายสุดๆแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรา จะพาไปดู ที่เดิมนะฮะจุด เดิมพิกัดเดิมว่าคุณยายจิตกับน้องส้มมีอะไรมาขายไหมครับ วันนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่หลังจากที่ตื่นสายก็จะลองอ้าว นี่นะฮะน้องส้ม นี่วันนี้น้องส้ม กับคุณยายจิตนะฮะอยู่ด้วยนะครับ ไปดูน้องส้มกันนะครับ กับคุณยายจิต สวัสดีครับน้องส้ม
ฮัลโหล
วันนี้แอด
สวัสดีวันอังคารค่ะ
มินตื่นสาย วันนี้แอดมินตื่นสาย
ใช่ สวัสดีวันอังคารวันนี้ไม่มีคนมาเรียกเห็นไหมกับข้าวเหลือเพียบเลย
เห็นไหม ไม่เหลือหรอกค่ะเดี๋ยวก็มาเพราะว่าเมื่อคืนฝนมันตกลินลิน
จัดไปค่ะ ใช่ฝนตกลูกค้ายังไม่ตื่นใช่ไหมคะ
ลูกค้ายังไม่ตื่น วันนี้มีอะไรบ้างคะ
วันนี้มีแกงเปิดหน่อไม้จ้าหน่อไม้สด
แกงเปิดหน่อไม้โชว์หน่อยทีคะยก
นี่ค่ะแกงเปิดหน่อไม้สดนะคะ
เท่าไหร่คะเนี่ย
40 บาทค่ะถุงใหญ่ๆเลยค่ะ
โอ้โหเบอเริ่มเทิมเลย
แล้วก็ผัดผักรวมมิตรใส่หมูนะคะ
ผัดผักรวมมิตรไข่หมู
ใช่แล้วก็ยำหมูยอ
เนี่ยฮะ
แกงเปิดผัดผัก
นี่พี่ลูกค้าเขาก็มาแล้วนะฮะ
ใส่บาทปะ
นี่ฮะ
นี่เป็นยำหมูยอนะจ๊ะ
ก็มี นี่วันนี้มีบะหมี่ด้วยใช่ไหม
ค่ะ มีค่ะบะหมี่แห้งหมูแดง
นี่ฮะน้องส้มทำเองนะครับ นี่ครับ ใส่ถุงแพ็คใส่ถุงไว้รอลูกค้าเพื่อความสะดวกสบายนะฮะ
ได้แล้ว
นี่คือทุกอย่างน้องส้มทำเองนะครับ ไม่ได้ ซื้อมาจากตลาดนะเนี่ยไม่ได้ซื้อแบบว่าซื้อสำเร็จมานะฮะนี่น้องส้มทำเองนะครับ อร่อยนะครับ บะหมี่แห้งหมูแดงเท่าไหร่จ้าเนี่ย
30 บาทค่ะ
โอ้โห 30 บาทนะฮะราคานี้ก็ ข้างนอกก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ 30 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยแต่สำหรับร้านน้องส้มนี้มีนะครับ
จัดไปค่ะ
มีนะแล้วก็มีอะไรคะเนี่ยกล้วยอะไรคะ
กล้วยค่ะกล้วยเล็บมือนางค่ะ
เล็บมือนางเนาะ
น่ารักแบบแม่ค้าเลยค่ะ
นี่หวีเท่าไหร่คะ
15 บาทเท่านั้นค่ะ
15 บาทนะครับนี่ FC นะครับ15 บาทถือว่าถูกมากๆนะครับหาทานลำบากแล้วครับนี่ฮะ15
ใช่ค่ะ จัดไป 15 บาท ขนม
บาท30 บาทนี้ไม่มีแล้วนะครับนี่ฮะ
แล้วก็ขนมเหลือแค่นั้นละค่ะ
นี่ก็เป็นขนมนะฮะนี่
แล้วก็
อันนี้
ใจนำเสนอ
อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลาสมค่ะ
ปลาสมปลาสมทอดนะฮะปลาสมทอด
กินกับข้าวเหนียวกับแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อครับ
มา
มานะครับนี่มา ชิ้นเท่าไหร่คะ
40 บาทจ้า
40 บาทเนาะ
40 บาท
40 บาทชิ้นใหญ่ ๆ เลยเนาะ
ค่ะ
น้องส้มทำเองทอดเองนะคะ เนี่ย รับรอง
แซ่บ
อร่อยถูกใจ เนี่ยอร่อยถูกใจแน่นอนนะครับ นี่
อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ
นี่นะฮะ เดี๋ยวสวัสดีครับคุณยาย นี่คุณยายมามาใส่บาตรนะครับ
ใส่บาตร
วันนี้
ค่ะ
ครับครับครับคุณยายครับ ใส่บาตรทุกวันเลยนะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับ ครับคุณยายขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องบีสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องบี
ครับ
ตื่นแต่เช้าเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับมารอเก็บกับข้าวบิณฑบาตหลวงตา
อ๋อ อันนี้เป็นคนที่
เด็กวัด
เป็นเด็กวัดนะฮะ
ครับ เด็กวัดตอนเช้า
นี่เด็กวัดตอนเช้าไปช่วยหลวงตานะอันนี้คือเป็นคนใจบุญสุนทานได้บุญได้กุศลนะฮะ
สาธุ
สาธุ อันนี้คุณยายจีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรเอ่ย วันนี้มีอะไรคะ
ไส้กล้วยไส้เผือก
โอ้ยมานำเสนอให้ FC หน่อยดิ มีไส้กล้วยกับอะไรครับ คุณยายจิตวันนี้
ไส้กล้วยไส้เผือกจ้ะ
ไหนอันไหนเอ่ย
ไส้กล้วย
อันนี้ไส้กล้วยนะ
ไส้กล้วย
โอ้ใหญ่ ๆ เลยเนาะห่อใหญ่ ๆ อันนี้ไส้เผือก
จ้า
อ๋อ
คนกันอยู่นี่ค่ะอย่าง
โหแล้วมาไม่ทันแล้วเนี่ย เกือบมาไม่ทันแล้วเนี่ย
ทาน
อ๋อทันนะฮะนี่เห็นไหมออกไปหลายชุดแล้ว คุณยายบอกออกไปหลายชุดแล้ว นี่นะฮะ นี่ออกไปหลายชุดแล้วคุณยายบอกนะครับ
ข้าวเหนียวปิ้งจ้าข้าวเหนียวปิ้ง
เนี่ย นี่
วันนี้ข้าวเหนียวปิ้งห่อใหญ่มาก
มันใหญ่มากคุณยายฝากร้านหน่อยร้านอยู่ตรงไหน ฝาก FC มาอุดหนุนหน่อยครับ
ร้านอยู่ซอย 9พนาสน7นิมิตใหม่ซอย 9
ครับ
ผิด
นิมิตใหม่ซอย9นะฮะนิมิตใหม่ซอย9พนาสน7
จ้า
หมู่บ้านพนาสน7นะครับ นี่ ใหญ่ ๆ เลยนะครับ เนี่ยฮะ คุณยายบอกว่าวันนี้ห่อใหญ่มาก ห่อหนึ่งใหญ่มากนะครับ
10 บาทนะคะห่อละ10 บาทจ้า
ก็เป็นบรรยากาศภายในหมู่บ้านนะฮะวันนี้เช้านี้แดดจะออกนะฮะนี่ แดดจะออกแล้วก็มีเมฆครึ้มนะครับ นี่ เมฆเต็มท้องฟ้าเลยครับ วันนี้แต่ว่าบรรยากาศสดใสนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะมี นี่นะครับ คุณยายมีคุณพี่อะไรเข้ามาใส่บาตรนะฮะ ใส่บาตรทุกเช้านะฮะที่ร้านน้องส้มนะฮะนี่ฮะ รับบุญรับอะไรกันนะครับ FC ครับนี่ คือหมู่บ้านนี้เขาจะ ใส่บาตรนะฮะใส่บาตรกัน เกือบทุกหลังคานะฮะหมู่บ้านพนาสน7นะฮะเป็นคนที่ ใจบุญสุนทานกันเกือบทุกครอบครัวนะครับเขาก็จะใส่บาตรหลวงตาท่านก็จะมารับบาตรถึงหน้าบ้านฮะแล้วก็ที่ร้านคุณยายจิตนะฮะแล้วก็ร้านน้องส้ม ทุกวันนะครับถ้าไม่มี กิจนิมนต์ที่อื่นนะฮะ ท่านก็จะมารับบาตรทุกวันนะครับ
อายุทัตุหะพลังวานังสุขังสัพพติคานโด ทิคายุยาสวะโหติยาสยาโตภะคะจเตเต สุขีเทคายุโกภาวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนขอความสวัสดีสุขภาพจงดีและโชคดีจงมีแด่ท่านได้ทุกเมื่อเถิดสาธุ
สาธุสาธุนะครับ FC รับบุญกันทั่วหน้านะครับสาธุ สาธุสาธุนะครับสาธุ
เอาของยายกินไป
นี่คือบรรยากาศตอนเช้าถ้าน้อง เด็กๆน้องๆเด็กๆก็จะมารอขึ้นรถไปโรงเรียนนะฮะนี่ ส่งขึ้นรถนะฮะเด็กๆก็จะไปโรงเรียนกันนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ
เนี่ยเด็กๆก็
ทุกคนเลยจ้า
สวัสดีค่ะน้องฟางนี่นะน้องฟางไปโรงเรียนแล้วเด็กๆไปโรงเรียนแต่เช้านะครับวันนี้ครับ ครับ เดี๋ยว วันนี้จะให้น้องส้มปิดคลิปนะฮะ
นี่
สวัสดีค่ะเด็กๆครับ สำหรับเช้านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดติดตามเขมชาติ
ฝาก ช่อง
ชาแนล
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขมชาติ ชาแนลนะครับน้องส้มสวัสดีครับสำหรับเช้านี้ครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ต้นเดียวนี่ละ